ไม่ได้หนักใจครับ แต่ว่ามันเป็นความสุขมากกว่าที่ได้มาเล่นต่อหน้าครอบครัว ต่อหน้าแฟนๆชาวไทยที่ติดตามเรา และไม่มีโอกาสที่จะมาตามที่สนามแบบนี้ อันนี้ก็เป็นคือความสุขด้วยแล้วก็แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นที่มีมีความมีฟีลลิ่งแบบนี้ครับ
ของผมก็ไม่ได้รู้สึกกังวลเรื่องอะไรเลยครับ เพราะว่าได้เล่นที่ประเทศไทยด้วย แล้วก็รู้สึกดีใจ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้เล่นรายการนี้ในประเทศไทยครับ ก็ได้มีแฟนกอล์ฟชาวไทยมาเชียร์ด้วย แล้วก็ให้กำลังใจด้วย แล้วก็มีได้ประสบการณ์ใหม่ๆด้วยครับสำหรับสำหรับคนที่มาติดตามดูในรายการนี้ครับ
ก็เป็นสนามใหม่ที่สุดเลย ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ซ้อมตั้งแต่แบบก่อนที่เขาจะเปิด ก็คือไม่มีใครรู้สนามเนี่ยครับก็ซึ่งตอนเปิดมาเนี่ยได้มาซ้อมแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจว่าเมืองไทยเราสามารถทำสนามได้ดีขนาดนี้เลย ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เขาเรียกว่าภูมิใจในประเทศไทย แล้วก็ภูมิใจที่ลีฟมาจัดสนามดีแบบนี้
ผมความรู้สึกแรกที่ได้มาเล่นสนามนี้ก็รู้สึกประทับใจครับ เพราะว่าสนาม condition ดีมากๆครับ ก็เท่าที่ผมได้ไปตีในเอเชียมาผมว่า condition แบบนี้น่าจะดีที่สุดแล้วครับในเอเชีย ก็รู้สึกภูมิใจมากๆครับที่ได้มาเล่นในสนามนี้ แล้วก็ได้นำเสนอสื่อต่างประเทศด้วยครับว่าในไทยก็มีสนามที่ condition ดีแบบนี้ สามารถที่จะไปสู้กับต่างประเทศได้ด้วยครับ